วันนี้นะคะเราจะมาที่ตลาดไทเราจะมาหาของไว้กักตุนกันนะคะ ในวันที่โควิดกำลังหลายนะคะ เบิ่งรถที่มาตลาดไท โอ้ ติดยาวเลยนะ นี่จะเป็นโซนตลาดของป่านะคะ มีป่าต่างๆ เนี่ย ปลาช่อน มีแบบหั่นแล้ว อันนี้ปลานิลกระชังนะคะ สิบบาท ปลาทับทิม เจ็ดสิบห้าบาท ห้าสิบบาท อุ้ย ไปเบิ่ง ขอดเก็ด แอม สี่สิบห้าบาท ปะ ห้ายางเบิ่งนะคะ ตลาดไท มีโซนอีกโซนหนึ่งนะคะ ปลารส กบ เหลืองใช่ปะเนี่ย ฝั่งนี้เงียบๆนะคะ ฝั่งนี้เงียบนะคะ อุ๊ย แอม
อุ้ยคือเป็นตาย้านแท้
ป๊าด บ่กล้ากินเด้อแบบนี้
มันบ่ทันได้ตายเดะนี่
เออ มีเบิดนะคะ มีนกบ่นี่ นกบ่แอม
อืมนกน้อยแบบดุมัก
บักหอย บักหอย กบ กบอันนี้กบที่ตายแล้วนะคะ
อ้าปากโวใส่เพิ่น
อย่าไปจับของเพิ่น อิหยังเนี่ย ปลาเข็ง อ๋อ ที่เอาไปปล่อย
อืมปลาดุก
ปลาดุกน้อยนะคะ ปลาไหล ตะพาบน้ำ นี่โซนอะไร เดี๋ยวจะพามาดูกันนะคะ อ๋อ กุ้ง กุ้งนะคะ โซนนี้ก็จะเงียบๆหน่อย อันนี้จะเป็นโซนของอาหารทะเลฝั่งข้างหลังเด้อค่ะ จะมียาวๆ ยาวๆ เรามาสายเด้อค่ะมื้อนี้ เพราะว่ามายามบ่าย นี่นะ แบบนี้ก็มีนะคะ อันนี้ก็ชาโลละหกสิบ อันนี้โลละห้าสิบบาท แอมอันนี้โลละห้าสิบบาทเอาบ่ มันมีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
มันตัวใหญ่โพดแบบนี้มันต้องย่างไฟ
อืม ไปเบิ่งพุ่นมาสั่นหาตัวหน่อย
เฮาก็ย่างเข้าไปแล้วเด้
บ่
มันบ่มีแบบคือเฮามาตอนเช้า
อืม ถ้ามาตอนสายๆสิเหลือแต่ตัวใหญ่ๆว่ะ หกสิบบาทค่ะ อันนี้โซนของอาหารทะเลข้างหน้านะคะ ตอนเนี้ยวันอาทิตย์ ธรรมดาก่อนเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีคนมาเต็มเลย แต่ตอนนี้ก็คือว่าล่ะค่ะ ประเทศเรากำลังประสบกับโรคระบาดคือโรคโควิดนะคะ มื้อนี้ก็มีแต่แค่คนน่าจะมาซื้อไว้กักตุนกินกันนะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งราคากันค่ะ เอาหยัง หอยกับปลาหมึก เราก็จะมาเบิ่งหอยกับปลาหมึกไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวดูก่อนดิ ดูก่อน นี้ร้อยแปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราย่างเบิ่งก่อนนะคะ อุ๊ย อันนี้สดดีมากๆเลยเนาะ สดๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาร้านนั้น ตอนนี้คนก็หลาย ถือว่าหลายนะคะ แต่ว่าเราก็ป้องกันด้วยการใส่แมสปิดปากมาค่ะ เวลาเราย่างกายผู้คนเราก็กลั้นหายใจเด้อค่ะ อันนี้เอาตรงนี้ไหม เอาโลหนึ่งนะ เอาอันนี้ค่ะ เอาอันนี้โลหนึ่ง เอา เอาเป็นสองโลเนาะ พี่คะ เอาเพิ่ม เอาเป็นสองโลค่ะ โอ้ย แถมมีคน เออก็จะถ่วงเข้าไป สองโล สองร้อย เดี๋ยวจั่งไปล้างมือเอา คนก็บ่ค่อยหลายดอก อันนี้เป็นการย่างตลาดไท อี พี สองนะคะ ถ้าเสียงขาดเสียงหายหรือว่าบ่ค่อยได้ยินก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ มื้อนี้ก็สิจบตอนนี้ค่ะ อยู่ตลาดนี้เราได้แค่คอปลาหมึกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ